โอเคครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็อยู่ผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับคลิปนี้อยู่ในเกมจอมยุทธถังซานเช่นเคยเนาะก็เอ่อเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทดสอบในส่วนตัวของเอ่อลูกปี่ปี่ตงนะครับนะในการเปลี่ยนจากรูนของวงแหวนปักเป้าเนี่ยเป็นในส่วนของหมาสองหัวนะครับเพราะว่าในคลิปก่อนเราลองเออใช้ปักเป้านะครับในการลงแล้วมันมันไม่ค่อย work ใช่ไหมหมายถึงลงด่านนะครับลงด่านตีบอสนู่นนี่นั่นใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าสมมุติเราใช้ rune เซตเดียวในการลงเนี่ยมันจะเป็นการลำเอียงเกินไปนะครับจากไลฟ์สดครั้งก่อนเนาะผมก็เลยอ่ะครั้งนี้จะลองเปลี่ยนมาเป็นอ่าหมาสองหัวในการลงด่านดูนะครับก็คือเอ่อเอฟเฟกต์ของหมาสองหัวก็คือเมื่อเราฆ่าศัตรูหนึ่งตัวเนี่ยนะครับอัตรา critical ของเราจะเพิ่มขึ้นนะครับ สองพัน เลยนะเพราะฉะนั้นการลงด่านนะครับผมแนะนำให้เปลี่ยนจากปักเป้าเป็นหมาสองหัวเนาะเพราะว่าเราก็จะฆ่าศัตรูอยู่แล้วใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่าเออมันค่อนข้างที่จะดีกว่าเดิมนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนจากตูกูป๋อเป็นเอ่อนิ่งหลงๆนะครับเหมือนเดิมเนาะประมาณนี้ เอ่อโอเคเดี๋ยวผมจะลองทดสอบลงด่านดูนะครับว่าเฮ้ยมันจะตีติด cri บ่อยหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่เราเล่นเป็น rune ปักเป้าคือแบบไม่ติด critical เลยนะครับนะทั้งทั้งที่ในส่วนตัวของออสการ์ของผมอ่ะมีในส่วนของเอ่อ rune ลดต้านทาน critical ของศัตรูนะเนี่ยตัวออสการ์เนี่ยผมใส่นะครับมันก็เลยรู้สึกแบบแปลกๆยังไงไม่รู้อ่ะนะเดี๋ยวลองเปลี่ยนทดสอบมาเป็นในส่วนของ เอ่อ rune หมาสองหัวดูนะครับว่าจะ work ไหม เฮ้ยก็แรงนะ ทำ damage สามครั้งนะกายแท้วิญญาณยุทธนะครับ เป็นตัวที่ทำ damage ค่อนข้างแรงนะผมรู้สึกว่า พี วี พี นี่น่าจะเอาเรื่องอยู่นะ โอเคฆ่าตายหนึ่งตัวนะครับยังยังไม่ติด cri นะ ฆ่าตายหนึ่งตัวก็ยังไม่ติด cri เนาะ โอเคสองตัวนะ สองตัวก็ยังไม่ติด cri ครับอ่าสองตัวก็ยังไม่ติดอ่าเริ่มติดแล้วเริ่มมีติดแล้ว เริ่มมีติดเริ่มมีติด โอเคตัวที่สามนะ ฆ่าตายตัวที่สามปุ๊บอ่าตัวที่สามแล้ว คีมาอ่าเริ่มคีแล้วครับเริ่มคีแล้วเริ่มเริ่มติด cri แล้ว อ่าดอกละแสนดอกละแสนกว่าอยู่แรงแรงแรงเริ่มแรงแล้วอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาต ผมจะลองทดสอบในส่วนของ damage นะ damage ของตัวเอ่อลูกปี่ปี่ตงเนี่ยกับบอสดูว่ากายแท้วิญญาณยุทธของเขาเนี่ยจะทำ damage ได้แรงขนาดไหนนะเดี๋ยวลองดู ปึ๊บเข้ามาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอ๋อได้ประมาณนี้นะครับได้ประมาณนี้นะติด cri เกือบทุกดอกอยู่นะค่อนข้างแรงอยู่อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน damage ที่ทำได้ก็ประมาณหนึ่งล้านนะครับเนาะโดยประมาณก็ถือว่าเอ่อถ้าจะเอามาลงด่านนะครับผมแนะนำให้เปลี่ยนจากปักเป้าเป็นในส่วนของหมาสองหัวแล้วกันเนาะเพราะว่าเราต้องฆ่าเยอะนะครับก็เรียกได้ว่าฆ่ามาประมาณห้าตัวนะห้า หก ห้าตัวโดยประมาณมันจะติด cri เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยประมาณเนาะก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะเอ่อในส่วนตัวผมอ่ะผมคิดว่า มันควรที่จะดีกว่านี้ถามว่าทำไมนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวเนี้ย skill เนี้ย เขาเขียนบอกว่าเมื่อเราไม่ติด debuff อะ ตัวของลูกปี่ปี่ตงเนี่ยจะเพิ่มโอกาสโจมตี critical ของตนเองเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่ง เอ่อ นี่คือขนาดเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ บวกกับวงแหวนที่ เอ่อ เป็นหมาสองหัว เรายิ่งฆ่าเยอะอะ ยิ่งฆ่าเท่าไหร่มันก็ยิ่งบวกเท่านั้นใช่ไหมห้าตัวก็บวกเป็นหมื่นแล้วอะถูกไหม บวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็บวกอีก สามพัน น่ะ มันก็ยังดูแบบ แปลกๆอยู่ดีว่ะ ผมก็ อ่าแต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ เราจะมาทดสอบในส่วนของ เอ่อ ตัวของหอกอสรพิษนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ